เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
แหมโหโหโหกินเป็นเปล่าเนี่ย
เหมือนกันเลย
เออทำมาโห
ไม่ที่โถเหมือนกันเลย
เออ
นะครับ
ทำอย่างเหมือนเรากินไม่เป็นอะ
ตามสัญญานะครับผมตามสัญญาเหมือนเดิมนะครับผม
ที่ไหนได้ตัวเองก็กินไม่เป็น ไอเราว่าเรา
ที่ผมได้บอกไว้งวดที่แล้วนะครับว่าผมจะมาแก้บนพี่ไข่นะครับ
ยาก ยากกว่า
ชุดทหารนะครับแว่นนะครับผม นะครับปืนนะครับผมนะครับ ที่สมาชิกแก้บนมาด้วยนะครับ ผมได้
โอ้ไม่ดูช่องเจ็ด
นะครับมีเรื่องยุ่งๆนิดนึงนะครับผมนะครับ
เพิ่มช่องให้แล้ว
ว่าจะแก้บนเมื่อวันที่13นะครับผมนะเลยไม่ได้แก้นั้นมาแก้บนวันนี้นะผมนะครับเพิ่งกลับมาถึงพอดีนะครับ
ก็มานั่ง
ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมสมทบทุนนะครับแก้บนในครั้งนี้นะครับผม
ไปซื้อไปก็สร้างไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำยากมากพวกเนี้ยแต่ว่าสนุกมากนั่งทำสนุก
นะครับ
แล้วก็เลยมาบอกว่าแกว่าถ้าเกิดว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ถ้าเป็นเรื่อง
สวากขาโตภควตาธัมโม
ถ้าเกิดทำเมื่อไหร่อะต้องดัง
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮียกับเพชร
นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียนตรงเบลอ
นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่พี่กับเล็กเดินผ่านนะวันนั้นเขามาถ่ายละครโรงพยาบาลมหาชัยบอก ความรู้สึก
พี่ไข่
ไม่รู้สึกมีออร่าเลย
กับผม แอดมินเอก
เดินผ่านเฉยเลย ไม่รู้หรือเมียเฮียดำ
และสมาชิกทุกท่าน
ดำไงเขาขาว
ได้ มาขอแก้บน
ขาวขึ้น
พี่ไข่
คือแบบไม่มีออร่าเลยอะ
ที่บนไว้
อ้ำ
และจะมาขอโชคขอลาภพี่ไข่
อะ ถ่ายคลิปโรงพยาบาลสวยบ่อย
ในงวดนี้
ตอนนั้นมันจะ
ขอให้พี่ไข่หรือไอ้ไข่
ที่ แบบนิดนึง
ช่วยเป็น
ไปโรงพยาบาลนี้ไอเอมพาเอมกับเอมไปหาหมอเอมมันร้องร้องที่หายเลย
บารมีพี่ไข่ ขอให้ส่งผลให้ผมครอบครัวผมและสมาชิกทุกท่านในกลุ่ม
ไม่สบายตอนเด็กไม่สบาย ร้องร้องร้อง
มีโชคมีลาภด้วยเถิด
ร้องจน เสียงครอบกล้องเขาอะ
อิติอิติ
เอาจริงดิ
กุมารไข่เจดีจะมหาเทโล
ครอบกล้องเขาอะ อ้ำทำหน้าพอทำหน้าพอใจ
ลาภะลาภาภวันตุเม
เฮียเล็กไม่สบายเลย
อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภาภวันตุเม
ทำหน้าพอใจเลย
อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโล
ทำเสียงไม่พอใจทำแบบหน้าตาไม่พอใจแบบ
ลาภะลาภาภวันตุเม
ต้องเปลี่ยนที่ถ่ายก่อนถ่ายข้างบนก่อน
อิติอิติกุมารไข่เจดี
โรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลปะ
จะมหาเทโลลาภะลาภาภ
ลุกมาลุกมาไม่ยอม
วันตุเม
จริงนะ
อิติอิติกุมารไข่เจดี
เออแล้วมันถึงไม่ชอบมันเลยอ่ะ
สวยนะ
จะมหาเทโล
คนลูกสาวนะแต่
ลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเทโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโลลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดี จะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม
ดูยัง
อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภะลาภาภวันตุเม
เหมือน
น่ารัก
อิติอิติกุมารไข่เจดี
ขาวได้อีกนะ
จะมหาเถโร
หน้าอ่อน
ลาภะลาภา
แต่คล้ายๆมัน
ภวันตุเม ให้สมาชิกทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะผม บอกพี่ไข่ นะครับบอกไอ้ไข่นะครับ
เมื่อก่อนอะรู้สึกว่า location ช่องเจ็ดโคตรโชว์เดี๋ยวนี้เริ่ม
ว่าท่านปรารถนาสิ่งใด นะครับ ขอให้สมหวังทุกๆประการ
ยิ่งขึ้นแล้ว สมัยก่อนรู้สึกเลยว่า location ช่องเจ็ดเนี่ยแม่งเดิมๆมุมกล้องเดิมๆเลยรู้เลยอะถ้าช่องเจ็ดแบบสไตล์มุมกล้องแบบใช่แต่ถ้าเป็นช่องสามช่องวันช่องอะไรเงี้ยเขาจะมุมกล้องคนละแบบ แล้วแต่งหน้านะคนละแนวเลย
ครับ
ช่องเจ็ดนี่โอ้โหของไอ้แจ่ม
ก็สวัสดีนะผมสมาชิกทุกๆท่านนะผม
ช่องสามช่องอะไรอย่างเงี้ยโหแต่งธรรมชาติมากเลย
นะครับ วันนี้ผมมาแก้บนแล้วนะครับผมมาแก้บน นะ อย่างที่สัญญาไว้นะผม
ตอนเด็กๆเอมหน้า
นะครับของงวดที่แล้วนะครับ
แบบว่า
ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะผมนะครับที่มีโช
หน้านี้แต่ตัวสูงขึ้น
คมีลาภกับพี่ไข่ในงวดที่แล้วนะครับผม
เพราะว่ามันย้อนเฟซบุ๊กขึ้นมาไงตอนเล่น
ได้ทำการแก้บนร่วมมากับผมนะครับ
ใช่ป่ะใช่เอมมาคนนั้นที่ยืนหน้าเดือด
นะครับ นะครับ
หน้าเด๋อเอง
ผมได้แก้บนเรียบร้อยนะครับผม
เห็นแม่
ได้แก้บนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เห็นไอเอ็มยืนเดือดอยู่แซ่บ
ครับ
เจ้าไปนั่งมองอะไรน้องเขาก็อายดิ
อายทำไม จากมันไม่เคยอายหรอก
ครับ นะครับผมนะครับ
ตัวเดียวกูก็อิ่ม
เอา
พอดีนะผมมีเรื่องยุ่งๆนะผมมีเรื่องยุ่งเรื่องแมวนะผมเรื่องแมวนะครับที่หายก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะผมที่ส่งกำลังใจให้ผมนะครับ ส่งกำลังใจให้ผม
คนที่ไม่ได้กินอะไร
นะครับขอบคุณมากครับผม
เยอะแยะก็จะไม่อ้วนอีก
นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับผมว่ามันหาไม่เจอนะผมมันหาไม่เจอเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมนะครับ นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
อ้อนหวานมัน
เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผม ห่อเดิมเหมือนเดิมนะครับผม
ไหน
นะครับห่อเดิมเหมือนเดิม
ไอเอ็มเหรอ
นะครับ
เบาๆพ่ออยู่ ทำไมตัวนับจับ ตัวนับจับกล้องไหนเล็กตอนนี้ขาวขึ้น
นะครับ เดิมนะครับผม
ขวัญได้ปะ ขวัญน่ารัก ขวัญมันหน้าตาน่ารักนะ
ครับ แว่นคุณฝนนะผมคุณฝนนะผมและสมาชิก หลายๆคนนะผมพี่สาวนะผม พี่ชายนะผม นะครับทุกๆท่านนะผม นะครับ ของผมได้เตรียมไว้หลายวันแล้วนะครับผมแต่พอดีมาเจอเรื่อง
ห้องเดียวกันปะ
นิดหน่อยนะครับผมก็เลย ช้าหน่อยนะครับผม นะครับ
เพราะว่าเด็ก
ก็เลยช้าหน่อยนะครับ
เตรียมหาแฟ้มให้ลูกเก็บ portfolio
ตอนนี้นะผมตอนนี้เหลือทั้งหมด4อันนะผมเหลือทั้งหมด4อัน
อะไรต่างๆที่เรียนจบมาใส่แฟ้มไว้เวลาเข้ามหาลัยเขาก็จะได้โควต้าเขาก็จะดู
ครับเหลือทั้งหมด4อันนะผมเหลือทั้งหมด4อัน
เริ่มเก็บ
เหมือนเดิมนะผมนับ9นะผมนับ9นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะผม คืออันแรกนะผมคืออันนี้นะผมคืออันนี้ นะครับคืออันนี้
เราเคย
นะครับ
ประกวดเคยแข่งขันเคย
เหมือนเดิมนะครับผมคืออันนี้นะผมนับ9นะครับผมคืออันนี้
โควต้าไปเรียน
นะครับ M M
เอ็มหัวดี
นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจุดธูปเลยนะครับผม
หาเพื่อนคุยยังไง
นะครับผมจะเริ่มจุดธูปเลยนะครับ
เงียบที่บ้านแม่คุย
ครับงวดที่4นะครับผมที่4นะครับย้ำว่าที่4นะครับผม นะครับ <coughs> ขอให้ทุกคนสมหวังนะผมอย่างที่ตั้งใจรอนะครับ อย่างที่ตั้งใจรอนะครับผมนี่พวกนี้ก็จะเป็นพวก ของเล่นนะผมของเล่นนะผมนะครับพวกของเล่นนะครับ ปืนนะครับผมปืน นะครับผม นะครับ
แต่ตอนนั้นของพี่มันได้ยิน
อย่างเดิมนะผมเหมือนเดิมนะผม แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะผมไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อนะครับผม นะครับ ท่านใดเคารพท่านใดบูชานะครับผมท่านนั้นก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะผมมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหานะผมมีเงินมีทองนะ การงานราบรื่นนะผมไม่มีการติดขัดใดๆนะผมนะครับระลึกถึงท่านไว้นะผมปรารถนาสิ่งใด ขอให้ท่านช่วยนะผมขอให้ท่านช่วยนะครับ
ไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจว่ามันตาย
นะครับ หลายๆท่านก็คงบูชาแบบเดียวกับผมนะผมหลายๆท่านก็คงบูชาพี่ไข่เหมือนกันนะครับ คงประสบมากับตัวเองนะผมว่าเป็นอย่างไรนะผมว่าจริงหรือเท็จหรืออย่างไรนะครับผม แต่สำหรับผมนะผมเชื่อนะครับผมเชื่อผมบูชาผมเคารพนะครับ
กลัวว่ามันนอนอยู่
อาจจะสั่นนะครับผมถือนะครับผมถือกล้อง
ถ้ามันก็
นะครับผม
ของมันรู้บอกของไม่ได้มันก็ต้องกินก็ต้องนอน
ครับผมฝากดูคลิปนะผมดูคลิปแล้วก็ อธิษฐานไปพร้อมกับผมนะครับตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ อย่างเดิมครับใครดูคลิปจบนะครับผมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผม มีโชคทุกคนนะครับมีโชคทุกคน นะครับ
มีแต่ลาบเลือดอะไรอย่างเงี้ย
มีโชคทุกคน ครับผมตอนนี้ผมได้จุดธูปมานะเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ ผมจะปักไว้นะครับผม
เมื่อก่อนเราก็จะอยู่ เอกสารขายเอกสาร เปิดร้านขาย
นะครับผม
ญาติพี่น้องกันนะ
ปักไปแล้วนะครับผมปักไปแล้วนะครับผม ผมจะไม่จบคลิปนะผมยาวนะผมยาวยันทูบหมดนะครับยาวยันทูบหมดนะครับผม นะครับ
ยี่สิบสองเคยซื้อ
ผมได้ถวายอาหารนะผมได้ถวายอาหารให้ไข่ด้วยนะครับผม
อ๋อนั่น มาทำเขาก็ซื้ออยู่
นะครับ
เมื่อก่อน นี้ญาติเขาก็ทำ
ระหว่างรอทูบนะผมเรามาดูนะผม
เขาเลิกทำ
นะครับ
ทำไมขายไม่ดีเหรอ
สมาชิกบางคนถามว่านี่เป็นชุดทหารอะไรนะผมนี่เป็นชุดทหารอากาศนะผมทหารอากาศนะผมทหารบกก็มีนะผม แต่ผมชอบทหารอากาศนะ และ ทางลูกสาวผมชอบทหารอากาศก็เลยนะผมให้พี่ไข่เปลี่ยนเป็นทหารอากาศบ้างนะครับผม นะครับใส่ทหารบกมาเยอะแล้วนะครับ ใส่ทหารอากาศบ้างนะครับผม นะครับ สิ่งของตรงนี้นะผมสิ่งของตรงนี้นะผม นะครับ เดี๋ยววันหนึ่งนะผมวันหนึ่งผมจะ เอาไปบริจาคนะผมเอาไปบริจาคให้กับคนที่ นะครับผมคนที่เขาไม่มีนะผมเด็กที่ไม่มีเล่นหรือ <coughs> คนที่เขาไม่มีเล่นนะครับผมไม่มีใส่นะครับผมจะเอาไปบริจาคนะครับผม เพราะผมจะบนพี่ไข่ทุกงวดนะจะบนพี่ไข่ทุกงวดนะครับผม ของมันคงแน่นนะผมของมันคงแน่นเราก็เอาสิ่งของตรงนั้นนะผมไปบริจาค เราก็จะได้บุญนะครับผมสร้างบุญสร้างกุศลให้เราเพิ่มขึ้นนะครับผม นะครับสำหรับสมาชิกทุกคนด้วยนะครับผม นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ร่วมสมทบทุนมานะครับผม นะครับ ผมไม่ได้เรียกร้องนะผมไม่ได้เรียกร้องนะผมเป็นความเต็มใจของสมาชิกเองนะครับผมเป็นความเต็มใจของสมาชิกของแต่ละท่านเองนะครับผม นะครับ
แต่เขาทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ใครเชื่อก็ทำตามนะผมใครเชื่อก็ทำตามบนอะไรไว้นะผมบนอะไรไว้ก็แก้สิ่งนั้นนะผมบนอะไรไว้ก็แก้สิ่งนั้น
ถ้าไม่ได้เจ๊อย่างเดียว
นะ สัจจะวาจาของเราสำคัญสุดนะผมเรามีสัจจะนะครับผมสัจจะเราตรงนะผมสิ่งที่เราปรารถนา มันย่อมประสบความสำเร็จ นะครับ
กินก็มีความสุข
บางคนบอกว่า ดูคลิปยาวเกินไป นะผมดูคลิปยาวเกินไปนะผมอาจจะรำคาญสำหรับใครบางคน แต่ผมบอกตรงนี้เลยว่า ถ้าใครดูจบนะผมถ้าใครดูจบ ท่านมีบุญนะผมท่านมีบุญ ท่านมีวาสนาท่านมีโชค ท่านได้โชคแน่นอนนะครับ
ช่วยให้เขา
อย่างที่ผ่านมานะผม3งวดที่แล้วนะครับผม ทุกงวดนะผมมาทุกงวดนะครับมาทุกงวดนะ
ที่มา ขี้มงขี้เมามาเลยนะสมัยก่อนอ่ะไม่มีใครรับทำงาน
ผมก็บอกแล้วว่ามันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล นะครับผมไม่บังคับให้ใครเชื่อ ใครเชื่อผมก็ตามนะผม ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ
อะไร
สิ่งแบบนี้นะผมบางคนหาว่างมงายแต่มันไม่ใช่นะผมมันไม่ใช่มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเรานะครับผม อาจจะเป็นบางครั้งให้เรามีกำลังใจก้าวเดินต่อไปนะก้าวเดินต่อไป หรือมีกำลังใจ นะครับผม ที่จะสู้ต่อไปนะครับผม นะครับนี่นะครับผมแว่นนะครับผมแว่นนะครับผม
นอนกันสาม
ครับผม
ให้มันอยู่ด้วย พอเช้ามาก็ไปทำงานด้วยกัน
นะครับชุดทหารอากาศนะครับผมนะครับ ปืนนะครับผมครบเซตนะครับผมครบเซตครบชุดนะครับ นะครับ พี่ไข่นะผมพี่ไข่นะครับ วันนี้นะผม ได้มาขอโชคให้กับสมาชิกของผมนะครับผมมาขอโชคให้สมาชิกของผมนะครับ ให้พี่ไข่ช่วยดลบันดาลให้ด้วยนะผม ขอบารมีพี่ไข่นะผม
หลานก็มาหลาน
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภทุกอย่างนะผมสมหวังทุกคน นะครับสมหวังทุกคน นะครับผม นะครับวันนี้นะผมถ้าพี่ไข่ให้ถูก นะครับให้พี่ไข่ให้ถูกนะครับ ผมจะขอแก้บนด้วยนะผม จะขอแก้บนด้วย
จริงมันต้องนอนตายอย่างนี้แหละนอนมันไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ
ไก่ 1ตัว
ตัวใหญ่นะ
นะผม หัวหมู1หัว นะครับผม นะครับเหล้าขาว1ขวดนะครับผม ให้แก่
ร้อยเลยก็กล้าแล้วรอแล้วนน
นะครับ ตายายเจ้าที่เจ้าทางในที่นี้นะครับผม นะครับ หรือผีเร่ร่อนไร้ญาตินะครับขาดมิตรในที่นี้นะครับผมนะครับผมจะแก้บนกลางแจ้งนะครับผม นะครับไก่1ตัว หัวหมู1หัวนะครับ เหล้าขาว1ขวดนะครับผม
ซื้อของอาทิตย์หนึ่ง
นะครับขอให้บารมีของพี่ไข่ ช่วยดลบันดาลให้กับพวกเขาด้วยเถิดนะครับ
เก็บเอา
จะได้เสริมบารมีของพี่ไข่ให้มากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับผม นะครับ ผมจะขอบนด้วย ไก่ต้ม1ตัวหัวหมู1หัว เหล้าขาว1ขวดนะครับผมให้แก่เจ้าที่เจ้าทาง ตายายณที่แห่งนี้ และผีเร่ร่อนไร้ญาติขาดมิตรณที่แห่งนี้นะครับผมที่ปกปักดูแลรักษาที่แห่งนี้นะครับ
แมวส้มเลย พัน
ผมจะขอบนด้วยสิ่งนี้นะครับผม
สองสามตัวนะ
นะครับ
พันน่าพันนะตัวขาวอ่ะ ขาวส้มไหมเออขาวส้ม
ครับ
เห็นนะ
ตอนนี้มาหนึ่งเลขแล้วนะผมมาหนึ่งเลขแล้วนะครับมาหนึ่งเลขแล้วนะครับผม
แต่ตัวเนี้ยไม่เข้า
รอนะผมรอนะครับ
แต่ตัวส้มเข้า
มันจะมี สามพี่น้อง แต่ว่า
ถ้าพี่ไข่โดนบันดาลนะผมให้งวดนี้
ไอ้ส้มเนี่ยตาม
นะครับผมนะครับ ผมจะขอแก้บน
ก็เลยได้กว่าตัว จะรู้ว่าปลาดินอยู่ทีหลัง
นะครับผมขอแก้บนให้กับ
เสียใจสุดก็ไอ้น้ำส้มนั่นแหละ
เจ้าที่เจ้าทางที่นี่นะผม
แต่ไอ้ ปลาดินมันไม่เอาใคร
ผีเร่ร่อนทั้งหลายที่นี่นะผมที่สิงสถิตอยู่ที่นี้
แต่ว่า พอเรามาเนี่ยพี่ก็คิดถึงไอ้แป๊บซี่ที่บ้าน
นะครับ ขอให้บารมีพี่ไข่
เพราะพี่อาจจะไปตาม
ช่วยแผ่บารมีให้พวกเขาด้วยเถิดนะครับ ช่วยแผ่บารมีให้พวกเขาด้วยเถิด
อันตรายกว่าว่าจะกัดใครกับเธอ
นะครับ
ตัวไหนจะเก็บขี้เก็บเยี่ยมไม่เหมือนแมว
ใช่ ไม่เหมือนแมว แมวมันสามารถเข้าห้องน้ำได้อะ
นะครับ พวกนี้ก็เป็นของเล่นนะผมของเล่นที่ผมบนนะผมที่ผมบนนะแล้วผมได้เนี่ยครับ กับสมาชิก ที่สมทบทุนช่วยมาด้วยนะครับผม <coughs> ที่มีโชคกับพี่ไข่นะครับ
มาริโอให้สัมภาษณ์มากเลย ยาย่าช่วงเนี้ยเธออย่าอุ้มอะไรมากนะ
นะครับผม นะครับผม
เวลาเธออุ้มอะไรเนี่ย
นะครับปืนครบชุดนะผมปืนครบชุดนะครับ
แม่งแพงทุกอย่าง ตอนเนี้ย
นะครับ
โอ้
ลูกกระสุน
ลืมแล้วนะคะถามว่า
นะครับผม
โอ้มีอะไร
หลายแบบแว่นตานะครับผมกระป๋อง นะผมขอให้พี่ไข่เล่นอย่างสนุกสนาน
โอ้ไปซื้อต้นไม้อะแพง
นะครับผม ใส่ชุดทหารใส่แว่นตานะครับผม
ตอนเนี้ยโอ้เลี้ยงได้แต่ปูด่าง 5 บาท
เตะฟุตบอลนะผมขับรถยนต์รถเก๋งรถตู้นะผม
10 บาท
นะครับ
ว่าโอ้มาเล่นปูด่างแทน 15 บาทยกขึ้นรถเลย
ครับ
เดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อมาปลูกอยู่
ตอนนี้ตัวที่2จะมาแล้วนะผมเลขตัวที่2จะมาแล้ว
รวยดีกว่า
นะครับผม
เขาว่าปลูกแล้วรวยด้วย
นะครับ
ก็ไม่อยู่
<coughs> กุ้งย่างนะผมกุ้งย่างวันนี้ขึ้นอาหารเย็นให้พี่ไข่ นะครับผม นะครับ นี่นะครับ องค์จริงอยู่นี่นะผมองค์จริงอยู่ข้างในนะผมมีไก่เงินไก่ทอง คู่บารมีนะผมมีไก่เงินไก่ทองคู่บารมี นะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะผม ไก่เงินไก่ทองคู่บารมีนะผม2ตัวนะครับผม2ตัว ไก่ทองนะครับผมไก่ทองนะครับผม มีไก่ใหญ่นะผมไก่ใหญ่คู่นะผมไก่ใหญ่คู่นะครับ
9,000นะไลน์หาบ้านก่อน
องค์จริงท่านอยู่ข้างล่างนะผมข้างบนเป็นพระยัน นะครับ ท่านใดอยากบูชาลองหามาบูชาได้นะผมลองหามุมบูชาได้ นะครับถ้าท่านนับถือนะครับ
เล่นแล้วก็อยากเล่นได้อยู่นาน
นะครับผม
เห็นอะไรเงี้ยพี่ก็จะช่วยเขา คือแบบ เราก็กลัวเขาจะว่าเราก้าวก่ายแต่เราก็คิดว่ามันเป็นน้องอ่ะอย่างเจมก็เหมือนน้องวันก็เหมือนเพื่อน พี่เห็นอะไรเงี้ยพี่ก็ช่วยทุกอย่างจะช่วยอะไรเงี้ยไหนอะพี่จงพี่กินเงี้ยพี่ช่วยอะไรคือ ใส่กันช่วยเหลือ
พี่อยู่แบบกันเอง
พี่สาวอยู่ เห็นอะไรเงี้ยพี่ก็ช่วยดูแลได้นะลูก นึกออกว่าแต่
โอ้อยู่ซอยหนูอยู่ที่เก่านะแบบ
แต่บางคนเขาก็ไม่ได้นะ เขาไม่ชอบ เพราะว่า เราต้องแบบเอ้ยอย่างวันอย่างเงี้ยพี่ถือว่าวันคุยง่ายๆคุยกันได้
แต่จะกูบอกแล้วทุกอย่างแหละไม่ว่าอะไร
เพราะว่าไม่ได้เป็นคนแบบ จ้อง ไม่ พี่นี่เป็นแบบละเอียดระเบิด
ครับตัวที่สองมาแล้วนะครับผมตัวที่สองมาแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยวได้ทุกอย่าง
ครับ
แล้วพี่เป็นคน
ตัวที่สองมาแล้วนะครับผมตัวที่สองมาแล้ว
พี่ต้องการแบบ
ตัวที่หนึ่งท่านใดเห็นเป็นเลขอะไรนะผมเห็นเป็นเลขอะไร นะครับ เห็นเป็นเลขอะไร ตัวที่สองเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ ผมตัวที่หนึ่งเห็นเป็นเลขอะไร ตัวที่สองเห็นเป็นเลขอะไร
ใช่
นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะตีความหมายให้นะครับ เดี๋ยวผมจะตีความหมายให้
คนที่เขาน่ารัก
นะครับ
แต่งตัวอะไรเงี้ยโอ้สวย
นะครับ
ไม่สวยก็บอก
6นะครับผม6กับ9ตัวเดียวกันนะครับผม4กับ7ตัวเดียวกันนะครับผม4กับ7ตัวเดียวกันนะครับผม6กับ9 4กับ7นะครับผม นะครับ เรามารอดูตัวสุดท้ายนะผมเรามารอดูตัวสุดท้าย
ไม่ได้
นะครับ
ไม่มีวันคน
เรามารอดูตัวสุดท้ายนะครับ
คนนี่แหละแต่ไปทีกับเพื่อนมีไม่มีนะพี่สักคน
ตาได้
เนี่ย
<coughs> ใครจะ <coughs> ดูเป็นเลขอะไรก็ได้นะผม แต่สำหรับผมเห็นเป็น
แต่เนี้ยเราเป็นคนที่
เราอะ เราแบบ
97 นะผม67นะผม94
กว่า
64นะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับ
แต่ก็
2ตัวนะครับผมหา2ตัวเดี๋ยวรอตัวสุดท้ายนะผมรอตัวสุดท้าย <coughs> นะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไร
เนี่ยเยอะ
นะครับผม
แต่ถ้าเพื่อนนะถ้ารักนะ เพื่อนจะผิดจะถูกก็จะอยู่ข้างเพื่อนนะแล้วค่อยมาด่ากันทีหลัง
ใช่ ใช่
เพื่อนจะผิดจะถูกก็จะอยู่ข้างมันนั่นแหละแล้วค่อยมาเตือนกับมันทีหลัง
เนี่ยเป็นน้องรักนะตอนเตือนมันไม่ฟังมัน
พี่มีเพื่อนคนเดียวเอง ตั้งแต่เนี้ยพี่มีเพื่อนแค่คนเดียวชื่ออีกุ้งไม่เจอกันปีนึง
ตอนนี้เราได้มาแล้วนะผม
การ
97นะผม97นะครับผม67นะผม94นะครับผม64นะครับผม
ไม่เคยคุยกันเป็นปีๆแต่เวลาคุยกันก็มันก็เหมือนเดิม
นะครับ
เราจะผิดจะถูก
ผมจะรอตัวสุดท้ายก่อนนะครับจะรอตัวสุดท้าย
แล้วก็ไอ้น้องผัวเมียคู่นั้นก็ไม่ได้เป็นน้องนะเป็นเหมือนแบบ
นะครับ
รู้จักกันอีกทีอย่างเงี้ยก็รักเหมือนน้องอะ พอเรา ไม่สบงไม่สบายก็ฝากถือฝาก
รอยันทูบหมดนะครับผมรอยันทูบหมดนะครับ
ที่มาขาวๆ ก็นับถือเราเราก็ไม่นับถือเจ๊ พี่เด่นมาคารวะไม่เคยเจอเด็กแบบนี้มาก่อน ดีแล้วก็มีเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ทูบยังไม่หมดนะผมยังไม่หมดนะครับ
แต่ว่า
ยังไม่หมดนะครับผม
เขาอยู่กันได้
ที่ผ่านมาหนู
เราก็ไม่ได้ดี
อยากสถานที่ไม่ดีแล้ว
จ้ะ
ไม่ดีแล้วไม่ต้อง
จ้ะ
ว่ามันเรา
ไม่
ไม่ได้อยู่หรือเปล่าไม่ได้ว่าจับแยก
เรารู้ว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้เราก็เรารู้ background ที่เขาเป็นแบบนี้เราก็จะอยู่ใน
แค่นี้คือว่าเราทำยังไงให้เราอยู่
คนนี้เขาเป็นแบบนี้เขาเข้าของเขาอะไรเงี้ย
ใช่
เออบางทีพี่แบบ
นะครับผมนะครับ วันนี้พี่ไข่ให้ นะครับผมเลข2ตัวเองนะครับผมเลข2ตัวนะครับผม นะครับ นะครับ ตีความหมายเอานะครับผม97นะผม97 94นะผม67 64นะครับผม นะครับ นะครับนะครับผม นะครับ นะครับ764นะผม764นะผม7649นะครับผม7649นะครับผม นะครับ7649นะผมนะครับเป็นเลขที่สวยมากนะผมเป็นเลขที่สวยมากนะผม นะครับเลขพศเกิดร10นะครับผม97นะครับผม นะครับคริสตศักราชนะครับผม นะครับ6749นะผมลองจับวินนะครับผมลองจับวิน6749นะครับผม2ตัวคือ97 94 67 64นะครับผม3ตัวคือ497นะผม467นะผม นะครับผม นะครับผมนะครับผม นั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมนะครับงวดนี้พี่ไข่ให้แค่เลข2ตัวนะครับผมเลข2ตัว นะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ